สวัสดีครับผม วันนี้พามาเข้าสวนหลังบ้านนะครับ เป็นผักผักในสวนครัวนี้ครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนยอดมะเขือนะครับผม ก็บางคนมีมะเขือขึ้นเองนะครับ แต่ไม่ชอบกิน ก็จะไปพึ่งไปโค่นทิ้งนะครับผม เราสามารถเปลี่ยนยอดมันได้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ตอมจะเป็นมะเขือป่านะครับผม เป็นมะเขือพวงมันขึ้นเองนะครับ น่าจะมาจากนกนะครับผม สังเกตมันจะมีหนามอยู่นะครับผม แต่ข้างบนจะไม่มีหนาม ข้างบนเป็นมะเขือเปราะนะครับนี่ครับลูกของเขาครับผม บางคนก็เรียกมะเขือเจ้า เราก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกยอดนะครับผม ทุกมะเขือแหละครับ นี่ครับตอนนี้แผลมันติดเรียบร้อยแล้วกินมาตลอดนะครับ มีลูกไม่ได้มีลูกเป็นกินเลยครับผม
อันนี้จะเป็นปีแล้วนะ
อันนี้อายุอายุปีกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าต่อมะเขือพวงมันค่อนข้างทนนะครับผม มันอยู่ได้ข้ามปี ตอนนี้สูงก็จะเสมอผมอยู่แล้วนะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเซน อันนี้ผ่านมาสิบห้าวัน ยอดมันติดแล้วนะครับผมนั่นผู้ช่วยของเรานะครับ ช่วยให้ยุ่งครับผม วิธีนี้เราสามารถเอาพริกมาเสียบมะเขือได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ต้นนี้นะครับผม อันนี้เป็นยอดพริกนะครับ พริกอะไรก็ได้นะครับที่เราต้องการ ก็มาเสียบไว้ กรรมวิธีต้องทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผมเอเรามาลงมือนะครับ อุปกรณ์ก็มีมีดนะครับผม เอาจริงๆถ้าเป็นมีดที่มันคมๆก็จะดีกว่านะครับ ยิ่งคมยิ่งดี แล้วก็อันนี้เทป อันนี้เราใช้เทปใสนะครับ เป็นเทปกาวเลยนะฮะ จริงๆมันจะมีเทปพันสำหรับการพันกิ่งไม้โดยเฉพาะนะครับผม แต่ไม่เป็นไร มียังไงใช้อย่างนั้น แล้วก็ยอดพันธุ์ที่เราจะต้องการเปลี่ยน อันนี้เป็นมะเขืออะไรครับ
ยาว
เป็นมะเขือยาว ส่วนต้นตอนี่คือมะเขืออะไรครับ
ไม่ทราบได้
เป็นมะเขือขึ้นเองนะครับ น่าจะเป็นตอของมะเขือ
คืน
ไม่คืนก็มะเขือพวงนะครับผม
มันไม่มีน้ำน่าจะ
โอเค เราทำการเสียบยอดให้ดูนะครับ
ก็คืน
อ่ะ ลงมือครับผม อันดับแรกเราก็ทำการ ปาดนะครับผม ถ้ามีดคมๆมันก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับมันจะปาดง่าย ผ่าน ผ่านแล้วมันจะผ่านฟืดไปเลยนะแล้วก็มาทำการ ปาดกิ่งพันธุ์ที่เราจะทำการเสียบยอดนะครับนี่ครับ
ปาดครั้งแรก
ปาดครั้งแรกนี่ครับผมเดี๋ยวนะฮะกล้องซูมโอเค
แล้วก็
ลักษณะแบบนี้แล้วก็มาปาดอีกแถบหนึ่ง
ปาดอีกด้านหนึ่ง
นี่ครับเหตุที่ต้องใช้มีดคมๆนะครับผม โอเค และทำการ
ง้างแล้วก็เสียบเข้าไป
เสียบเข้าไป เสียงดังแกรบนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามารถ
อันนี้เราทำการ สาธิตให้ดูนะครับผม
อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ที่ได้อยู่
แต่ไม่ตายนะครับ มะเขือมันค่อนข้างจะทนจะถึกหน่อยนะครับผมแล้วเราก็ ทำการพันเข้าไปนะครับผม พันจากล่างขึ้นบนนะฮะ เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้าด้วยนะครับ ถ้าเราพันบนลงล่างมันน้ำมันโอกาสเข้าได้ เหมือนเรามุงหลังคานะครับเราต้องมุงจากแผ่นล่างขึ้นไป หาแผ่นบนนะครับ ป้องกันฝน แต่จริงๆเนี่ยเราก็จะต้องใช้ถุงคลุมอีกทีนะครับผม พันให้อยู่นะครับพันให้แน่น ไม่ยากครับ ง่าย นี่ครับเสร็จแล้วครับผม ไม่มีอะไรยากครับ ถ้า นี่ฮะ ยอดที่เรามาเสียบไว้ เราก็จะใช้ถุงคลุมแบบนี้ครับถุงอะไรก็ได้นะครับ เป็นการป้องกันไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรอะ
ในน้ำออสโมซิส
ไม่ให้มันคายน้ำนะครับผม ภาษาอังกฤษว่า
ออสโมซิส
ออสโมซิสอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ
ไม่ได้
เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็จัดการเอาเทปพันอีกทีหนึ่ง
กันรั่ว
การรั่วกันลมมันพัดเอาไปนะครับ ผู้ช่วย
เฝ้าลูก
อันนี้ผู้กำกับนะครับผม พวก คิว ซี พวกตรวจงานนะฮะ ก็เสร็จแล้วครับผม ง่ายๆครับ
แล้วก็ทิ้งไว้ที่
อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอก เราจะ เราจะครอบถุงอย่างนี้ไว้สิบห้าวันนะครับผมพอครบสิบห้าวันปุ๊บ เราก็จะมาแกะ ไอ้เจ้าตรงเนี้ยเอาเจ้าเทปเนี่ย
เทปออก
แกะไว้เฉยๆครับไม่ต้องเอาถุงออกแง้มแง้มมันก่อนนะครับค่อยๆให้มันรู้ตัว และอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นเราก็ค่อยเอาถุงออกนะครับส่วนเทปที่เราพันตรงแผลที่เรา
วันหนึ่ง
แปะไว้นะครับ ก็ต้องดู นะครับผมว่ามันสนิทหรือยังมันติดดีหรือยังถ้ามันติดดีก็สามารถเอาออกได้เลยครับผม ครับผมก็ผ่านไปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องส่องเกษตร ช่องนี้ทำเกี่ยวกับการเกษตรล้วนๆนะครับผมสิ่งที่มันเกี่ยวกับการเกษตรก็ จะหานำมา เอามาลงเอามาทำคลิปนะครับผมวันนี้พามาชมผักหลังบ้านนะครับ ใครพอจะมีบริเวณบ้าน ก็ปลูกเอาไว้นะครับ ปลูกไว้กินนะครับผมประหยัดเงินไปได้หลายบาทนะครับ ตรงนี้มันเป็นทาง น้ำฝนพอดีนะครับถ้าฝนตกเยอะๆมันก็จะไหลมาจากหลังคานู่นนะครับผม มันจะมีร่องน้ำมาพอดีก็ใช้ประโยชน์นะครับถ้าฝนตกเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับผม และพอดีตรงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้เราลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ